สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการดูไพ่ทาโร่แล้วก็การอ่านดวงดาวโดย Jasmine J นะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้าเรามีทักษะการดูดวงอย่างอื่นเพิ่มเนี่ยต้องพูดยังไงเนี่ยให้หมด <laughs> ช่วงนี้ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ พัฒนา skill มา โอเค ไม่เป็นไร เป็นเรื่องของอนาคตอะกลับมาในส่วนของคำถาม วันนี้นะมาถึงในส่วนของ Pick Cards of the Day นะคะ ห่างหายไปนาน โอเค มาถึงในคำถามที่ว่า สถานการณ์ความรักเป็นอย่างไรนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มัน complicated นะคะ แปลว่าอะไร complicated ซับซ้อนยุ่งเหยิง ไม่ชัดเจนนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย จะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ก่อนที่จะมูเตรูแจงขอฝากข้อคิดหรือฝากอะไรเอาไว้นิดๆหน่อยๆนะคะ เผื่อถ้าได้คิดก็คิดได้เนาะ เอ่อ จะบอกว่าในส่วนของความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนยุ่งเหยิง complicated เนี่ย ถ้าคนเราเนาะควรจะเป็นคนที่สามารถจะเลือกอะไรก็ได้นะคะ เลือกอะไรได้ทั้งนั้นนะ แล้วในกรณีที่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ หนึ่ง คุณควรจะต้องเลือกด้วยตัวคุณเองก่อนนะคะ โดยส่วนไปส่วนไปส่วนใหญ่ที่คุยเนี่ย โดยมากเท่าที่คุยกับลูกค้าหรือว่าท่านผู้ฟังที่เข้ามาดูส่วนตัวเนี่ย จังจะบอกว่าบางทีอ่ะเขาจะเป็นฝ่ายให้อีกคนหนึ่งเลือก ผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เนี่ยแบบเฮ้ยเขาจะเอายังไงเขาจะเป็นโน่นเป็นนี่ เออเขาจะกลับมาไหมหรือเขาจะไปกับคนนั้น คือเหมือนกับไปทิ้งโอกาสไปให้โอกาสกับคนที่สามอ่ะ กับคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้กับแฟนของคุณหรือว่ากับคนอื่นๆทำนองนี้นะคะ ทีนี้แจงก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างทุกคนอะเลือกได้นะ ถ้าความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนน่ะ เออจริงๆอะมันก็ชัดมากแล้วนะว่าเขาไม่เอาเราอย่างชัดเจนนึกออกไหมหรือไม่ถ้าเขาไม่ชัดเราชัดเองก็ได้ เราก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็ได้ การทิ้งห่างเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันชัดเจนได้เช่นกันนะคะ ถ้ามาถามแจงแจงก็จะมองว่าเฮ้ยอย่างนี้บางทีเราถอยออกมาดีกว่า เราก็ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าถอยออกมาแล้วเขาจะหายไปเลยไหม ก็ถ้าเขาหายไปก็เป็นการตอบให้อยู่แล้วว่าเออเขาไม่เอาเรานะคะ ก็ต้องปล่อยไป next นะคะ ก็คนใหม่ก็เข้ามาก็ตามนั้นนะคะ นั่นแหละตัวเองสิ่งที่อยากจะบอกมาแบ่งเป็นห้ากองเหมือนเดิมนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน complicated เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไป กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม กองที่สี่ กองที่ห้านะคะ อ่ะให้อีกใบ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับความสัมพันธ์ที่มันดูยุ่งเหยิงยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงนะไม่ชัดเจนนะคะเราจะทำอย่างไรจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ การที่เขาไม่เลือกอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีเราเขาก็เหมือนเวลาบอกว่าเออเขาไม่ตอบสักทีนึงเขาไม่บอกสักทีนึงบางทีการกระทำเขาก็สำคัญกว่าคำพูดบางทีเขาก็พูดมาไกลๆด้วยการกระทำเขาแล้วว่าเฮ้ย เขาไม่เอาเรานะคะบางทีเราก็ ต้องอยากรับความจริงให้ได้แล้วก็ไปต่อนะคะ อืม อ่ะตรงนี้ ในความสัมพันธ์ที่มันดูยุ่งเหยิง complicated นะคะ มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนี้นะคะ ก็ลองดูใครเลือกกองที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กองที่หนึ่งก่อนนะคะ อืม คือแจงมองว่า คนที่คุณดีลอยู่ตอนนี้นะคะ เขาได้ไพ่ High Priestess ก็เหมือนกับเป็น past life เคยเจอกันมาก่อน แต่ past life ในที่นี้บางทีมันเป็นคู่กรรมก็ได้นะ เป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อน เป็นคู่กันมาก่อน หรือไม่ เป็นลักษณะที่ว่าจะพูดเสมอว่าบางทีคำว่าเป็นเนื้อคู่เนี่ย ถ้าเราเชื่อเรื่องการกลับมาเกิดเวียนว่ายตายเกิด แสดงว่าเราเคยเจอใครมาแล้วหลายภพชาติ แสดงว่า คนที่เจอเนี่ย ถ้าบอกว่าเป็นเนื้อคู่ก็อาจจะใช่ว่าเป็นเนื้อคู่ แต่ กำหนดระยะเวลา ถ้าระยะเวลานี้ สิบ วันสมมุติอย่างน้อย ถ้า สิบ วันเข้ามาแล้วมันใช่ มันก็แบบหมดกรรมต่อกัน จะหายก็หาย ทำนองนี้นึกออกไหม หรือปี สอง ปี สาม ปีแล้วแต่คุณเคยทำอะไรกันมานะคะ เพราะฉะนั้น จังหวะคนที่คุณดิวอยู่ตรงนี้ ใช่เขาเป็น past life ไหม ใช่ก็คือใช่ แต่ว่าระยะเวลาเนี่ยบางทีมันอาจจะหมดเวลาแล้วหรือเปล่านะคะ จังหวะเวลาในนี้เหมือนกับเป็นภาวะที่ต้องเลือกอะ เลือกแล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้สักเท่าไหร่เลยสำหรับความสัมพันธ์ที่มัน complicated นะคะ เขาบอกว่า เฮ้ย rest and relaxation is essential นะคะ เหมือนจังหวะเวลานี้อาจจะต้องพักอะ พักก่อนดีกว่าไหมนะคะ บางทีเราจะต้องเหมือนกับ We all have a fundamental need to take a break นะคะ บางทีมันเป็นปัจจัยสำคัญ ปัจจัยพื้นฐานนะ ที่เราจะต้องแบบอยู่กับตัวเองให้ได้ หันมาพัก แล้วก็เหนื่อยนักก็พักบ้าง ทำนองนี้นะคะ ไพ่โนขึ้น ก็บางทีมันอาจจะไม่ใช่ มันอาจจะไปต่อกันไม่ได้หรือเปล่า แต่ว่าไพ่จบคือได้ไพ่ reconciliation นะคะ ก็โอเค ถ้าถามความสัมพันธ์แจงมองว่าใครได้หยิบได้กองที่หนึ่งนะ มันน่าจะเขาอยากจะบอกคุณว่าจังหวะนี้อาจจะให้คุณหยุดพักก่อน rest and relaxation นะคะ เออมันอาจจะเป็นการต้องหยุดก่อน พักก่อน ดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเองก่อน ห่างออกมาก่อนไหมนะคะ ถามว่าคนนี้เขาใช่ไหม เขาเป็นคนที่แบบใช่ไหม จันก็ว่าใช่ เป็นคนที่ใช่คนหนึ่ง พูดอย่างนี้ เป็นคนที่ใช่คนหนึ่งนะคะ มีโอกาสสูงที่เขาจะกลับมาคืนดีนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเป็นจังหวะเลือกอยู่ เหมือนต้องใช้เวลา โอเค สรุปยังไง กองที่หนึ่ง แจงมองว่าถ้าใครหยิบได้กองนี้ ความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนในช่วงนี้นะ อาจจะต้องหยุดพัก คุณอาจจะต้องกลับมารักตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองให้ได้มากๆนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาหายไปไหม คิดว่าเขาไม่หายไป จังหวะนี้เป็นการดูแลจิตใจ แล้วก็เป็นการตัดสินใจก่อนดีกว่า บางทีการห่างออกมาเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณคิดอะไรเพิ่มเติมได้มากขึ้นก็ได้นะคะ อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ กองนี้อืม ในความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนอ่ะ น่าจะมี สองสาม คนในความสัมพันธ์เนาะ เดวิลดังตามมาอยู่เนี่ย ก็ต้องบอกว่าคู่ของคุณเนี่ย ได้ไพ่ King of Wands เป็นคนที่ค่อนข้างบริหารเสน่ห์มากๆเลย แล้วเขาก็ยังบริหารเสน่ห์ต่อไป เขาก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดใจ เขาก็คงไม่ได้สนใจคุณขนาดนั้น แต่ถ้าถามเขาว่าหายไปเลยไหม คงไม่หายไปเลยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมว่าโซ่ตรวนเนี่ยก็คล้องกันอยู่นะคะ โดยเดวิลตนนี้นะ ทีนี้เขาบอกว่ามันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณได้ทำอะไรให้ใครบางคนนะคะ แจงจะคิดว่าเฮ้ยทำอะไรให้คนอื่นบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วก็ถ้าคุณเชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณสามารถเจอคนที่ดีได้ very soon ก็คือเร็วๆนี้จะเข้ามานะคะ แต่คุณต้องมีความเชื่อก่อนว่าคุณสามารถจะออกจากความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนได้นะคะ แต่ก็มองว่า คือว่ามัน คือมองว่าได้ว่ามันยังตัดกันไม่ขาดหรอกเออมันก็ยังเป็นแบบนี้ไปอยู่แล้วคู่ของคุณ ถ้าถามเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมก็คงไม่เปลี่ยนนะ เขาโตมาขนาดนี้แล้วเนาะ เออมันอยู่ที่คุณแล้วล่ะ do something for someone else นะคะ Give your attention to someone else นะคะ ให้แสดงออกในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือความสนใจอะกับคนอื่นบ้างอะไรบ้างก็ได้นะคะเออถ้าคุณเชื่อว่ามันมีคนที่ดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆอะคุณได้เจอเร็วๆนี้ very soon. Clearly decide what you want so that it comes to you now นะคะ ก็คือถ้าคุณเชื่อนะคะว่ามันมีใครบางคนที่ดีกับคุณจริงๆอ่ะเออเขาก็จะเข้ามาหาคุณในเวลาใกล้ๆนี้แหละนะคะ เข้าใจไหมเข้าใจอยู่เนาะเออพยายามนิดนึงนะ กองที่สามค่ะ จริงๆจันก็ควรทำเป็น pick card บ่อยๆเนาะ ฝากคำถามไว้ก็ได้บางทีจันคิดไม่ออกนะคะ หัวตันนะ โอเค กองที่สามนี้ถ้าใครที่ถามว่าความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนเนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไร ก็เข้าใจว่าเป็นไปได้ที่ยังจะเป็นกันไปต่อซับซ้อนก็ยังซับซ้อนกันไปต่อ หรือว่าคุณอาจจะถอยห่างออกมา แล้วก็คบเป็นเพื่อนคุยเป็นเพื่อนไปน่าจะดีกว่าก็ได้เหมือนกันนะคะสามถ้วยถ้าไม่มีสามคนในความสัมพันธ์จะพูดว่าถ้ามันซับซ้อนแต่เขาไม่ได้มีใครแล้วเราไม่ได้มีใครนะคุยเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนก็จะพูดว่าโอเคมันก็คงจะยังเป็นอย่างนี้ไปต่อจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณหยุดดูอยู่นะคะว่าเอาไงต่อดีในความสัมพันธ์ที่เฮ้ยเราปลูกต้นรักมาสักพักหนึ่งแล้วมันจะยอกยอกเยยมันจะงอกเงยไปทางไหนหรือเปล่านะคะ Love who you are นะคะ You are a divine and wonderful person deserving all of the wonderful things that life has to offer นะคะ ก็คือถ้าใครจะมาชอบคุณนะ เขาก็ต้องมาชอบที่คุณเป็นคุณนึกออกไหม คุณไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ ไม่ต้องแบบ คือ คือสังเกตอะถ้าคุณเห็นให้ใครที่ดูแรงๆ ใครที่ดูชัดเจน เอางี้นะ แจงอะชอบอ้ำแม่อ้ำอะ อ้ำจากพัชราภา คือนางก็จะมีความชัดเจน อันนี้ไม่ถ้าไม่นับในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ นับในส่วนของความที่เป็นคนที่พูดตรงมาตั้งแต่สมัยเข้าวงการแรกๆอะ เออ แล้วก็ทำอะไรตามที่ตัวเองอยากจะทำอะ เออ แล้วคนก็จะชอบเขาโดยความที่เขาเป็นเขาจริงๆอะ เหมือนตัวคุณอะลองเป็นตัวของตัวเองนะ เฮ้ย ชอบก็ชอบ ไม่ก็คือไม่ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ เหมือนตัวเอง ตัวแจงเองนะ แจงจะเป็นคนที่ไม่ชอบคนที่ไม่ตรงเวลานะคะ มาดูกับแจงเนี่ย ถ้าสายแจงก็จะบอกว่า เฮ้ย แบบนี้มันไม่โอเคนะ เออ แบบไม่ใช่ไม่โอเค ก็คือต้องเคารพเวลาของกันและกันอะ เพราะฉะนั้นคือเราชัดเจนในความเป็นเราอะ แล้วพอเราชัดมากพออะ เป็นการสกรีนคนที่อยู่กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ a year from now นะคะ เอ่อมันมันหนึ่งปีต่อจากนี้เขาบอกว่าให้คุณอะ pay attention to the red flags นะคะสัญให้ตั้งใจ ไปที่ดูนะตั้งใจ ใส่ใจกับสัญญาณไฟ ธงแดงนะคะไฟแดงไฟจราจรเนี่ย the signs are cautioning you นะคะมันมีบางอย่างที่เตือนคุณอยู่นะคะสัญลักษณ์สัญญาณต่างๆที่บอกมาเนี่ยนะคะก็โอเคถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ที่มันดูซับซ้อนแล้วคุณกำลังหยุดดูอยู่นะคะอาจจะมาจากการที่คุยกัน สองสาม คนหรือ มันเป็นการคุยกันเป็นเพื่อนยังไม่ชัดเจนเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณน่ะพยายามเป็นตัวคุณเองให้ได้เพิ่มมากขึ้นกว่านี้นะคะแล้วหนึ่งปีต่อจากนี้นะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างอ่ะเป็นสัญญาณเตือนคุณออกมาเอง เตือนเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของการที่ ให้ระวังเนาะว่าจะมีเหตุการณ์อะไร ที่มันจะไม่ชัดหรืออะไรยังไง ว่าเขาจะเลือกเราหรือเขาจะไม่เลือกเราบางทีเราก็ใช้เซนส์ของเราได้แล้วก็แบบนี้เขาบอกให้ระวังดูแล้วกันว่ายังไงต่อ กองที่สี่นะคะ คือถ้าถามว่าในความสัมพันธ์ที่มันดูซับซ้อนตอนนี้นะคะถ้าทำได้จังว่าให้นิ่งไปก่อนนะคะสี่ดาบเกิดขึ้นเป็นไพ่นิ่งมองว่าในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างมีอุปสรรคเกิดขึ้นค่อนข้างจะเยอะบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยมีคู่แข่งเกิดขึ้นหรือเปล่าในความสัมพันธ์เขาบอกว่าก็ให้รับความสัมพันธ์ไมตรีนั้นแล้วก็ให้แบบชื่นชมกับมันอย่างเต็มที่นะคะ บางทีอาจจะลองถาม ask your angels ดูก็ได้นะคะลองถามเทวดานางฟ้าหรือว่าใครเขาเรียกว่าเหมือนเป็นคนที่ปกปกป้องปกปักรักษาคุณดูก็ได้ this could be the one อาจจะเป็นคนนี้นี่แหละนะคะแต่ถ้าในความสัมพันธ์ตอนนี้มันดูแบบ complicated แล้วก็ดูมีปัญหาอุปสรรคมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ที่มันดูเยอะเกินไปเนี่ยบางทีคุณอาจจะอยู่เฉยๆอย่าไปวิ่งตาม ให้ทำอะไรที่มันดูแตกต่างจากคนอื่นสมมุติถ้าเขาตาม คนที่คุณคุยเยอะคุณต้องถอยห่างถ้าเขาถอยห่างมากคุณอาจจะเป็นการเอ้ยส่งข้อความไปบ่อยเพิ่มมากขึ้นหรือเอ้ยเราไม่รู้ว่าบุคคลที่สามทำอะไรยังไงจังหวะนี้จังว่าไพ่สี่ดาบอะเป็นลักษณะของการนิ่งเฉยๆอยู่ก่อนนะคะเออก็ได้นะคือคนคนนี้ถามว่าเขาก็น่าจะเป็นคู่กับคุณนี่แหละแต่จังหวะนี้มันยังไม่ค่อยชัดเจนขนาดนั้นอาจจะเพิ่มความรักเพิ่มมากขึ้นหรือว่าใส่ใจเพิ่มมากขึ้นแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นการไปลงมือปฏิบัติตามจิกหรือว่า แสดงให้เขาเห็นเพิ่มขนาดนั้นอะ งงไหม ไม่งงเนาะ <laughs> อ่ะก็มาต่อกันกองที่ห้าค่ะ ถ้ามัน complicated เยอะๆนะ อืม ไปเหอะ ไพ่หกดาบเกิดขึ้นคือการไปจากตรงนี้ค่ะ ในเวลานี้นะคะ ดาบเนี่ยแปลว่าอุปสรรค ความคิดคำพูด หรืออะไรที่มันมีปัญหา มีเรื่องให้มัน challenge ใจค่อนข้างเยอะ ผู้ชายนะคะ พายเรือผู้หญิงนั่งเหมือนจะนั่ง ถ้าดูจาก body language เขาเหมือนนั่งงอตัวแบบเนี้ย มันดูมีความเศร้าเนาะ ดูมีความกดเก็บกดกดเก็บอะไรบางอย่าง เก็บกดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เออ แล้วน้ำเนี่ยแปลว่าอารมณ์ความรู้สึกเป็นลูกคลื่นเชียมันหมายความว่าอารมณ์มันยังไม่นิ่ง ยังมีความดราม่าอยู่เยอะนะคะ ในความสัมพันธ์ตอนนี้ ถ้าถามไพ่ ไพ่แนะนำว่าเอ้ยไป ไปเหอะ อย่าอยู่เลย มันไม่ใช่อะไรที่จะดีนะคะ The Tower เกิดขึ้น มีสายฟ้าฟาดเป็น catalyst นะคะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะคะ ผ่ามาที่ยอดตึกนะคะ มีไฟติดขึ้นด้วยนะคะ คือตึกนี้ถ้าสังเกตนะคะ รากฐานตึกเนี่ยมันกำลังจะถล่มอยู่แล้วเนาะ ท้องฟ้าก็มืดดำ มีเมฆด้วย เมฆก็เป็นอุปสรรค เป็นความไม่ชัดเจน สีเทา มันก็ยังไม่ชัดขนาดนั้น ถ้าเป็นควันไฟก็แสบตาเข้าตาเนาะ เออ แล้วตรงนี้คือตึกมันกำลังจะถล่มอยู่แล้วอะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ มันจะ มันจะจบแล้วแหละ จะจบแล้วไม่จบแล้วเนี่ย คือมองว่าเทรนด์อะขาลงแล้วแหละ แต่มีสายฟ้าฟาดมานะคะ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา เป็นตัวเร่งทำให้ความสัมพันธ์จบลงอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งนั้นแปลไพ่ถ้าแปลไปไพ่ Tower เนี่ย คือเหมือนกับอะไรที่มันไม่ดีอยู่แล้ว มันจะเป็นการจบลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วตรงนี้ action speak loudly นะคะ ถึงว่าเขาพูดว่าเฮ้ยคิดถึงชอบ แต่ว่าส่งข้อความมาเดือนละครั้งอะไรเงี้ยสมมุติอะ หรือเอ้ยรักมาก แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอไปหาน้อง A ก่อนนะ เออน้อง B รอก่อนนะ เฮ้ย พฤติกรรมมันขัดแย้งกับคำพูดไหม นึกออกไหม แล้วคือจำไว้เสมอเลยนะคะว่า ถ้าเขาอะรักเราจริงๆเนี่ย เขาจะไม่ทำอะไรให้เราต้องเสียใจอะนะคะ นั่นแหละ action speak loudly นะคะ wait นะคะ บางทีคุณก็คงอยากจะรอนะ เออแต่ไพ่จบได้ไพ่ separation ก็คือเป็นการห่างกัน ห่างกันสักพักนะคะ ช่วงเวลานี้ time apart from your partner is on the horizon นะคะ เหมือนกับอยู่กันไกลแบบขอบฟ้าก็ไม่ขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่ห่างกันน่ะ ถ้าได้ไพ่กองนี้นะ ในความสัมพันธ์กับคำถามที่ว่า complicated ความสัมพันธ์มันดูซับซ้อนจัง จะเป็นยังไง จะเอายังไงต่อเนี่ย จังมองว่าเป็นไปได้สูงที่จะเป็นการเดินออกมาจากในความสัมพันธ์ในช่วงเร็วๆนี้ เพราะว่าก็ดูการกระทำของเขาเป็นหลักนะคะ ไพ่ separation ก็เป็นการห่างกันอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ จบ ก็ยังไงเสียขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ มีอะไรก็ติชมรับฟังได้นะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็แจงออกเป็นโปรโมชั่น วาเลนไทน์นะคะ ความรักมาใครสนใจก็ติดต่อได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใครจะฝากในส่วนของ Pick Card of the Day นะคะ ก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวแจงจะพิจารณาแล้วก็เอามาทำมาให้ดูนะคะ ช่วงวันนี้ยังมีเวลาอยู่นะ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ